ครับสวัสดีครับแฟนคลับฟุตบอลอะคาเดมี่ครับนำทุกท่านมาที่สนามมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีครับพบกับการแข่งขันฟุตบอลปุ๋ยรุ่งอรุณลีกครับไทยลีก3โซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับวันนี้เป็นการ พบกันระหว่างกับเจ้าบ้านครับสุรนารีแบล็คแคทเอฟซีครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือน จากขอนแก่น FC ครับ เสียงนกหวีดเริ่มครับ เกมครึ่งแรกครับไทยลีก3ครับปุ๋ยรุ่งอรุณลีกครับเป็นแบ็คแคทครับเล่นก่อนโอ้โหยูยาวเลยครับจังหวะแรกครับ ขอนแก่นโยนยาวมาอุ้ยโมงจังหวะนี้ไม่ดีเท่าไหร่ครับไปเข้ามือผู้รักษาประตูหลังกลับมา บืดยาวๆมาเอาบอลทะลักจังหวะนี้ผู้รักษาประตู บังบอลให้ผู้รักษาประตู ยังได้ครับขอนแก่นเปิดมาจิ้มจังหวะอุ้ย บอลเอาแล้วมองข้างหน้า ตักยังไง ไปบงโอ้ยติดเซฟโอ้โห ขอนแก่นเอฟซีหนุนเข้าไปไหม โอ้ยล้ำหน้าแล้วก็แม่มีธงครับโอ้ยเป็นล้ำหน้า มองข้างในครับเล่นยังไง ปืดเข้ามาโอ้ย ปีเก่งมาโอ้ แต่ไม่โดนครับ โอ้ไปแล้วครับไปแล้วสองหลบไปสองครับโอ้แหวกไปแล้วครับแทงมาไม่ล้ำด้วยครับจังหวะนี้ขอนแก่นเอฟซีขอนแก่นเปิดมายิงได้ไหมโอ้ยผู้รักษาตัวออกมาไม่เจอบอลมงว้าว เติมมาโอ้โหลื่นครับของหลังของแบ็คแคทลื่นแบบนี้ขอนแก่นจี้เข้าไปจี้เข้าไปล็อกเข้าซ้ายล็อกเข้าซ้ายยิงโอ้ยอันนี้ตั้งป้อมโยนข้างใน หนุนเข้ามาใหม่ สองคนโอ้ มาใหม่ครับขอนแก่นเอฟซีนะ กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ ทุ่มเข้ามาจังหวะนี้ยังไง เกือบไปแล้วครับโอ้ไปแล้วครับแบ็คแคทแบ็คแคทจี้เข้าไปจังหวะนี้ยังได้ครับแบ็คแคท ยิงได้ไหมโอ้ ตัวเติมครับ มองข้างหน้าโยนเข้ามาเอ้าบอลมันแล้วปุย ขอนแก่นเลงมายิงโอ้ยขอนแก่นมองข้างในเปิดเปลี่ยนฝั่งไปนู่นเลยครับ เก็บได้ด้วยโอ้โหยิงซ้ำได้ไหมเรียบโอ้ไม่เรียบครับโอ้ เปิดมองจังหวะนี้เรียบร้อ เป็นขอนแก่น FC ครับยิงขึ้นนำสุรนารีแบล็คแคท FC ครับ ในนาทีที่ 89 ครับโอ้ย นาทีที่ 89 ครับขอนแก่น FC ยิงขึ้นนำสุรนารีแบล็คแคท FC ครับ โอ้
ขอนแก่น
นาทีบาปมาจนได้ครับคู่นี้ครับโอ้โห
ผู้ ในทีมขอนแก่นเอฟซี หมายเลข 9ธนวัฒน์พุทธรอด
โอ้โมงเช็ดเข้าไปเลยครับขอนแก่น FC ครับ โอ้นาทีที่ 89 ครับ แบ็คแคทเตะมาย้อนมาแถวสองยิงโอ้โห เก่งไปอันนี้ ไปเข้ามือผู้รักษาประตูของขอนแก่นครับโอ้แบ็คแคทกรรมการยังให้เวลายังให้โอกาสโมงเช็ดจังหวะนี้ ผู้รักษาประตูจะไงโอ้ยไม่ให้เสียกันครับ เตะทิ้งขึ้นมาครับโอ้ย กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ
หมดเวลาการแข่งขันครับที่สนามสุรภาลัยกีฬาสถานนะครับ
เป็นสุรนารีแบล็คแคท FC ครับเปิดบ้านแพ้ให้กับขอนแก่น FC ไป 0-1 ครับ
จบ 90 นาทีเป็นขอนแก่นเอฟซีครับเปิดบ้านเอาชนะ